เอ้าไม่ถ่ายเลย ไปถ่ายเลย ถ่ายรูปเลย แสงเวลนี่ยามหยุดอีกแล้ว ยามลา นี่แทมเวล แทมเวลเนี่ย สบายไหมเขาเวก็สบายอ่ะ เดี๋ยวต้องไปสแกนนะ ต้องไปสแกนจุดทุกชั่วโมง สแกนจุดทุกชั่วโมงอ่ะ เวก็สบายหน่อยเนี่ย หลับ เที่ยงคืนหลับ ใส่หมวกก็เงียบผมโอ้โห โดกาแฟสักหน่อย แก้วไม่มียามไม่ทิ้งแก้วไว้ สักหน่อย แก้วไม่มี แหม มันเข้ายัง สวัสดีหกคน ทำงานนะเนี่ย กลางคืนไม่ต้องไปใส่ชุดหรอก ไม่มีใครเห็นหรอก กลางวันไม่ได้ กลางวันต้องใส่ชุด เฝ้าหมู่บ้าน เฝ้าอะไรนะ ไม่ใช่หมู่บ้านนะ เฝ้าสถานที่ก่อสร้าง สร้างยังไม่เสร็จ เป็นอะไรคอนโดอะไรสักอย่าง ยามไม่สบาย พอดียามไม่